สำหรับคนที่ไม่มูนะไม่มูให้คุณหาแหวนนะคะที่คุณมีที่คุณมีอยู่มีอยู่ในตู้เก็บไว้หรือว่าใส่อยู่ประจาอยู่แล้วคุณใส่แหวนนิ้วกลางแต่ต้องใส่ทุกวันชีวิตจะพลิกจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีมันเป็นนิ้วผู้นํามันเป็นนิ้วส่งพลังมันเป็นนิ้วเรียกทรัพย์ใครก็ตามมีแหวนอะไรก็ช่างคะ่ะมือไหนก็ได้คะ่ะมือขวามือซ้ายแล้วแต่เลยนะคะขอให้เป็นนิ้วกลาง ให้เอาแหวนที่คุณมีมาใส่นิ้วกลางไม่ได้มูนะคะเพราะเขาเป็นเครื่องประดับที่ใส่แหวนนิ้วกลางแต่ใส่ทุก้องใส่ทุกวันนะคะวงเล็บไปด้วยนะคือใส่ให้บ่อยที่สุดในหนึ่งปีอาจจะลืมใส่แค่วันสองวันสามวันอะไรอย่างเงี้ยะแต่เขาบอกว่าให้สังเกตนะคะชีวิตเราอะค่ะจะดีขึ้นไม่ว่าด้านไหนก็ตามให้สังเกตบางทีมันจะดีด้านนี้ด้านการงานบางทีมันดีด้านการเงินด้านโชคลาภด้านครอบครัว ด้านอะไรแบบนี้เรื่องสุขภาพทุกคนมันจะดีเพราะว่านิ้วกลางอะคะ่ะบ่งบอกถึงความโชคดีเพราะมันยาวที่สุดมันเป็นนิ้วผูน้นําทั้งโชคดีการนําพาสิ่งที่ดีโชคลาบนะคะพระฉะนานทุกคนไม่ใช่เรื่องมูนะคะนี่คือเรื่องจริงครูบอกเลยว่าคือเรื่องจริงเพราะาเรามีแหวนกันอยู่แล้วนิ้วชี้นะคะบ่งบอกถึงการที่เราอะได้ดั่งใจทุกคนไม่ใช่แบบเฮ้ยชี้คนนั้นชี้คนนี้ต้องทําอย่างฉันไม่ใช่นะะทุกคนเข้าใจผิดนะ,ะนิ้วนี้จะเป็นนิ้วที่เหมือนเรา เสกอะค่ะได้ดั่งใจนะคะเพราะฉะนั้นนิ้วชี้จะเป็นนิ้วที่บ่งบอกว่าได้ดั่งใจนะคะอันนิ้วชี้นะคะทุกคนจะบ่งบอกถึงความง่ายนะคะสำเร็จง่ายได้มาแบบง่ายๆสมดังใจสมหวังการใส่แบบนี้นะคะเนี่ยค่ะสองนิ้วเขาบอกว่าเราจะสําเร็จแบบง่ายๆสบายๆทุกคนว่าครูมีหลักฐานไหมล่ะเออมีหลักฐานไหมล่ะง่ายๆสบายๆเพราะตั้งแต่ครูรู้ทุกคนตั้งแต่ครูรู้อันนี้พูดเรื่องจริง ครูขยับแหวนอันนี้ค่ะที่เคยใส่นิ้วชี้มาใส่นิ้วกลางแล้วแหวนเพชรจากไม่เคยใส่แหวนเพชรเลยแทบไม่เคยใส่เลยครูก็มาใส่แหวนเพชรตลอดนะคะลองค่ะทุกคนดูนะครูลองทุกศาสตร์อะเบอร์มือถือก็ลองเรียนดูหมอดูก็ลองเชื่ออะไรก็ลอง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 แล้วไม่ใช่ลองแล้วไม่ได้ก็เลิกนะทุกคนลองไปเรื่อยๆจนกว่าแบบจิตมันจะเชื่อว่ามันไม่โอเคแล้วนะพอลอะไรแบบนี้ค่ะแล้วครูรู้สึกค่ะว่าชีวิตมันง่ายขึ้นมันสบายมากขึ้นมันสําเร็จง่ายคน ด้วยความเชื่อของครูอะค่ะมันเหมือนนิ้วชี้คือสําเร็จอะสําเร็จง่ายๆสบายๆสำเร็จแบบมันจะบอกตัวเองแบบนี้ค่ะนิ้วกางคือความเป็นผู้นําอยู่แล้วนะคะทําอะไรก็นะอย่างที่บอกอะค่ะแบบรุ่งโลดลุ่งเรืองแบบอันดับหนึ่งอยู่แล้วทุกคนดูนะน้าหอมผลิตมาวันแรกวันเดียวหนึ่งสองสามจักรวาลขับรับวันแรกวันเดียวขายไปหกหมื่นขวดกรี๊ดไหมทุกคนครัวเล่าให้เจ้าของรายการฟังนะคะเจ้าของอ่า รายการที่ครูจะไปออกรายการทีวีนะคะครูก็ได้สนใจเขาแบบว่าสนใจชีวิตครูนู่นนี่นั่นนะคะจนในที่สุดเขาดีใจมากที่ครูวย,ยินดียอมที่ที่ครูวจะไปออกรายการก็ส่งเรื่องราวของครูให้เขานะคะจบท้ายข้างท้ายอะค่ะว่าล่าสุดครูมีสินค้าตัวใหม่คือน้ําหอมนุ่งปากาวนะคะทุกคนีน้ําหอมนุ่ปากาวตัวใหม่ที่มันไม่เชิงจะมูแต่เป็นน้ำหอมอาโรมาเทอรรพีเป็นน้ำหอมที่ใช้แล้วแบบว่า อโรมาเ t h e r ปี y, หลายคนก็รู้อยู่แล้วนะว่าผ่อ,อ,อนคลายนู่นน,นี่นั่นอะไรเงื่อเสร็จแล้วค่ะครูก็บอกเขาว่าด้วยความที่ครูเริ่มเริ่มมีความเชื่อเรื่องมูเริ่มมาศึกษาเรื่องมูแต่ก็เริ่มมูอนุบาลเล็กๆนะก็เริ่มเริ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วอ่ะครูเปิดตัวน้ําหอมวันแรกครูขายได้หกหมื่นขวด โอ้ยทุกคนเขา Amazing มาแล้วเ,เขาบอกว่าได้เลยครูครูต้องพูดนะครูต้องพูดในรายการเลยแล้วก็ไอที่มีน้ำหอมอยู่ในมือครูบอกเอานะคะว่าอีชันจะพาคุณรวยเพราะฉะนั้นทุน้วนออ้าวจำบดานเกิดก็ต้องตามหานะคะสิ่งที่ครูจะบอกคุณนะคะว่ามูกับไม่มูจริงๆแล้วอ่ะครูจะครูจะพูดว่าอะไรนะคะเรื่องแหวนนี่ไม่ใช่เรื่องมูเลยนะเราใส่กันอยู่แล้วแล้วทํายังไงเราถึงจะใส่ให้มันถูกนิ้วแค่นั้นเองค่ะใส่ถูกนิ้วชีวิตเปลี่ยน ทุกคนที่เปลี่ยนในทันทีนะคะเพราะมันเป็นพลังงานมันจะเปลี่ยนประมาณแบบต้องใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะมันเป็นพลังงานแล้วจะดีไหมคะที่เรามีน้ำหอ,อมสําหรับคนที่ชอบมูนะคะหลังจากใส่แหวนแล้วเราก็มูกันต่อค่ะดังนําเงินดังน้ำมาดังสังเครงดัาของเอหิมะะนะคะเอาให้สุด <laughs> นะแต่ใครมูไม่เป็นอย่างที่บอกคะ่ะก็ไม่ต้องฝืนนะจ๊ะเอาแบบง่ายๆสบายๆทุกคนชีวิตเราอยาให้มันยากเพราะมันเป็นชีวิตเรา